สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาติดตามกันต่อใน อี พี ที่ เจ็ด และ แปด เนาะบอกเลยสนุกมาก ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้จิ๋วด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ความเคลื่อนไหวเมื่อครู่ประมุขแห่งสำนักอื่นดูเหมือนจะมีความริษยาอยู่ ก่อนที่ข้าจะมาเชิญคุณชายกู้ ท่านพ่อต้องรั้งพวกเขาไว้ให้อยู่นะ อืออืออือชู ข้าเอง เย่เฉิน เจ้าออกมาได้ยังไง กลับกันก่อนแล้วค่อยอธิบาย ข้าจะพาเจ้าไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ อยู่ให้ห่างจากหลุมเพลิงแดนสวรรค์ไท้ส่วนนี้ซะ โอ้ยสะบัดมือออก ข้าไปจากแดนสวรรค์ไท้ส่วนนี้ไม่ได้ เจ้าไม่เข้าใจหรือไง ชิงเกอร์ จนป่านนี้แล้วนะ ทำไมเจ้ายังดื้อดึงอยู่อีก เจ้าคิดว่ากู้ฉังเกอร์นั่นสามารถช่วยแดนสวรรค์ไท้ส่วนนี้สู่จุดสูงสุดได้นะเหรอ หรือว่าเจ้าถูกไอ้บ้านั่นข่มเหงไปแล้ว หุบปาก คุณชายกู้ไม่เคยข่มเหงอะไรข้าทั้งนั้น เป็นข้าเองที่ไม่บริสุทธิ์ใจและตั้งใจที่จะมัดใจเขา โดยตั้งใจที่จะมอบกายข้าเพื่อแลกกับความสงบสุขของดินแดนไท้ส่วนแห่งนี้ เออ ชิงเกอร์ เจ้า เจ้าคิดจะทำอะไร การทำลายศักดิ์ศรีของข้ามันทำให้เจ้ามีความสุขหรือไงกัน เย่เฉิน ทำไมเจ้าถึงคิดว่าข้าจะต้องทรยศต่อสำนักของเราแล้วหนีไปกับเจ้ากัน ทำไมถึงคิดว่าคุณชายกู้เป็นคนที่ไร้กาจเช่นนั้น ไม่ว่ายังไง เจ้าได้ฝึกตนที่แดนสวรรค์ไท้ส่วนนี้มานานกว่าสิบปี ในช่วงเวลาเหล่านั้นเจ้าเคยคิดที่จะแข็งแกร่งขึ้นบ้างไหม ความเห็นแก่ตัวเหล่านั้นมันน่าขยะแขยง เฮ้เย่เฉินเราไปกันเถอะ ชิงเกอคงไม่อยากไปกับเจ้าแล้วล่ะ ไม่ เป็นไปไม่ได้ นี่ไม่ใช่ชิงเกอที่ข้ารู้จัก กู้ฉังเกออะไรนั่นต้องใช้คาถาบางอย่างกับนางแน่ๆ ระบบ ในที่สุดเย่เฉินก็ได้เลิกลากับนางเอกแล้ว ทำให้สูญเสียค่าโชคชะตา ห้าสิบ คะแนน และท่านได้รับค่าอานัต สองร้อยห้าสิบ คะแนน ฮึฮึ เวลาเหมาะเจาะจริงๆ แย่แล้วมีคนกำลังเปิดประตูออกมา จะปล่อยให้คุณชายกู้เห็นเราอยู่กับเย่เฉินไม่ได้ แทงเย่เฉินเข้าไป ชิงเกอเจ้า เสี่ยวเฉิน รีบไป ขอโทษนะ ข้าจำเป็นต้องสะสางความสัมพันธ์ระหว่างข้ากับเจ้า ในเมื่อเป็นแบบนี้จากนี้ไปเราขาดกัน เย่เฉินก็หนีไป ธิดาชิงเกอร์ คุณชายกู้ ชิงเกอร์ทำให้ท่านผิดหวังเสียแล้ว ท่านทำได้ดีแล้ว แต่ครั้งต่อไป ถ้าข้าได้พบเย่เฉินเกรงว่าข้าคงจะไว้ชีวิตเขาไม่ได้ ท่านจะเสียใจหรือไม่ ท่านทำได้ดีแล้ว แต่ครั้งต่อไปถ้าข้าได้พบเย่เฉินเกรงว่าข้าคงจะไว้ชีวิตเขาไม่ได้ ท่านจะเสียใจหรือไม่ ไม่เสียใจหรอก ข้าตัดสินใจจะติดตามท่านและไม่ช้าก็เร็ววันนี้ก็ต้องมาถึง ดี ดี ต่อไปเรื่องของท่านก็คือเรื่องของข้า โอ้ยกอดซะเลย ในเมื่อซูชิงเกอร์เลิกกับเย่เฉินแล้ววันนี้ ต่อไปข้าก็ไม่จำเป็นต้องเมินเฉยต่อนางอีก ท้ายที่สุดข้าโชคชะตาในตัวนาง ถ้ามันมีผลกับเรามันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร ระบบ เหตุการณ์แห่งโชคชะตา คะแนนโชคชะตาของท่านเพิ่มขึ้น หกสิบ คะแนน ค่าอานัตเพิ่มขึ้น สามร้อย คะแนน นี่น่ะเหรอ เป็นไปได้ไหมว่าการเพิ่มค่าอานัตของเราไม่ใช่แค่การปราบปรามบุตรแห่งโชคชะตา แต่ปราบปรามเหล่าคนที่โชคดีเอาก็ได้เช่นกัน ดูเหมือนจากนี้ไปคงจะมีหนทางอีกเยอะแยะเลยสินะ เออ คุณชาย หืม มีอะไรเหรอ ข้ามาที่นี่เพราะมีเรื่องด่วนจะขอร้องท่าน เรื่องนั้นข้ารู้แล้วล่ะ มีข้าอยู่พวกเขาทำอะไรแดนสวรรค์ไทสวนไม่ได้หรอก ฮึฮึฮึ ประมุขซู เรื่องนี้เราก็ไม่อยากให้มันเป็นปัญหามากหรอกนะ ถ้าหากผู้อาวุโสไทสร้างยังอยู่ ทำไมถึงไม่ออกมาให้เราได้คารวะหน่อยเล่า ก็ไม่รู้หรอกนะว่าพวกเจ้าไปเอาข่าวมาจากที่ไหน แต่เซียนอาวุโสของเรากำลังออกไปบำเพ็ญเพียรอยู่ ฮิฮิ งั้นกระแสพลังโดยกำเนิดเมื่อครู่ล่ะ อุบายละสิ เรารู้ทันหรอกน่า เอะอะ เอะอะ อะไรกัน เฮ้อ พลังนั้นมาแล้ว ฟิง คนเถื่อนที่ไหนมารบกวนการฝึกตนของข้า ฮ่าฮ่า ข้าก็นึกว่าซูไท่ซวน แต่เจ้ากลับพึ่งพาเด็กเนี่ยนะ จักรพรรดิสวรรค์ไท่ซวนถึงจุดตกต่ำแล้วสินะ ฮึฮึ ถ้าข้าเป็นเจ้าข้าจะเก็บคำพูดของเจ้าเมื่อครู่กลับไปซะ เพราะท่านผู้นี้น่ะ เจ้าเองก็รับไม่ไหวหรอก ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวลองดูก็รู้ ฟิง อะไรกัน รับหมัดข้าด้วยมือเปล่าแล้วเนี่ย อู้ ข้อมือข้า เออ อาณาจักรเฟิ่งโฮ เป็นไปไม่ได้ในแดนดินศักดิ์สิทธิ์ที่ทุรกันดารเช่นนี้ จะไปมีเด็กหนุ่มที่อยู่ในระดับเฟิ่งโหได้อย่างไรกัน พ่อหนุ่มมีพรสวรรค์เป็นเรื่องที่ดี แต่ก็ต้องรู้จักอดกลั้นนะ ไม่ว่าเจ้าจะมาจากที่แห่งใด แต่ไม่ต้องเข้ามายุ่งเรื่องเบื้องลึกมากนักจะดีกว่า จากนี้ไปเรื่องของแดนสวรรค์ไท้ส่วน คือเรื่องของข้า คุณชาย ที่แท้ก็อยากตายไวนี่เองสินะ ในเมื่อเจ้ายืนการเช่นนั้นก็อย่ามาโทษข้าก็แล้วกัน ลุยเลยตาแก่ทั้งหลาย สู้สุดกำลัง เจ้าหนูดูนี่สิ รับดาบเข้าไป ฟิงหลบได้เหมือนของเล่น ป้องกันสบายสบาย ลนเจดีย์จงกักขัง โอ้ เล่นอาวุธลับเหรอ ไหนขอข้าดูหน่อย คุณชายกู้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ว่าจะมีพรสวรรค์แค่ไหน แต่ในสมัยโบราณ ก็มีอัจฉริยะอยู่มากมาย และมีไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถเติบโตได้อย่างแท้จริง พวกไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง คิดจริงๆหรือว่าถ้าใช้ความแข็งแกร่งระดับอาณาจักรเฟิงโหแล้ว จะสู้กับสามตระกูลได้ด้วยตัวคนเดียว ท่านพ่อคุณชายกู้เขา เขาจะเป็นอะไรไหม โถเอ้ย ถ้าไม่ใช่เพราะหอคอยแห่งคำมั่น พวกเขาจะสู้คุณชายกู้ได้อย่างไร ท่านสู้เมื่อคู่ว่าอย่างไรนะ อย่ามัวไร้สาระอยู่เลย เข้าไปจัดการควบคุมเส้นชีพจรเถอะ เอ๊ะ แสงสว่างนี้ ไม่ เป็นไปไม่ได้ พิง เจดีย์ระเบิดออก เมื่อมองดูทั่วทั้งโลกแล้ว ลำดับขั้นที่แสนจะเข้มงวด ผู้แข็งแกร่งก็เป็นดั่งเมฆา สำนักนิกายระดับล่างมีเท่าไหร่บางทีอาจจะมีนักพรตในแดนศักดิ์สิทธิ์เพียงน้อยนิดด้วยซ้ำ ยิ่งเป็นระดับเฟิงโหก็ยิ่งหายากยิ่งนัก แย่ละไอเด็กคนนี้มันออกมาได้ เฮ้อ พวกเจ้าทั้งหมดก็แค่มดปลวก ทริง เอาพลังข้าไปแดก โอ้ยตะลึง เฮ้ นี่ท่านบอกว่าสู้กับระดับเฟิงโหได้ไม่ใช่เหรอ โอ้ยสู้ได้กูจะกากเลือดไหมเนี่ย ท่านท่านเป็นใครกันน่ะ ข้าคือผู้อมตะจากดินแดนชั้นบนของสวรรค์ <laughs>